ฮัลโหล และนี่คือการกลับมาของรัฐบาลอีกแล้วนะครับผม รัฐบาลทั้งชุด ทั้งตัว และหัวใจ เราให้รัฐบาลหมดแล้ว ไป ใครชอบรัฐบาลก็ต้องมาดูผมอะครับ ใครไม่ชอบก็ไปดูคุณแมมโพดำ ใครชอบรัฐบาลมาดูผม ถ้าใครไม่ชอบรัฐบาลนู่นนะครับ แมมโพดำอะไรพวกนั้น แต่ผมผมไม่ได้ชอบแบบขนาดชอนนะครับผม <laughs> ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ชอบถึงขนาดนั้น แบบนั้นแบบแทบจะดูดปากกันเลยไม่ไหว <laughs> อันนั้นก็ชอบเกินไป ผมชอบแค่ชุดรัฐบาลในเกม ไม่ใช่ ไอ้กันชอบกันแบบแทบจะดูดปาก ตอนนี้แค่เลียใคร สักพักก็ดูดปากแล้ว ไข่แฉะหมดแล้วมั้งเนี่ย ต้องหาผ้ามาเช็ดให้ดี พวกเลียอยู่เลยสัตว์เอาเฮ้ย ไม่เจอไงวะ แรงน้อยๆเนี่ยเอาไหมเอาไหมมาพูดถึงรัฐบาลนี้ มึงอย่างนี้เชียวเหรอก็ผมชอบรัฐบาล ดูเอาแล้วกันว่าผมชอบขนาดไหนชุดรัฐบาลทั้งหมดนะครับผม รัฐบาลในเกมนะครับผม ไอ้เหี้ยกูติดลากทุกทีเลยจะให้มันวิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าลง พักชีดีกว่า ลงเกมพักชีโมบาย ดี น่าจะดีอึ๊บอึ๊บอึ๊บฮัลโหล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 เธอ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 ใส่โปรงสั้นอะแล้วขอนั่งยองๆตรงวางขาเธอหน่อยได้ไหมอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาหน้าเข้าไปซุกหวายไม่ไหวกะปิกะปิ วิ่งมากเสียซี่เยอะ ให้เราโดดเหรอ อ้าวอยากลงลงสิได้สิได้สิ กลัวที่ไหนล่ะ อยู่ที่ใจเว้ย เอาอูเรืออูเรือเอาไปอูเรือไป เฮ้ยอูเรือนี้เหมือนจะโล่งไม่เห็นมีใครตามมาเลย โล่งขนาดนี้เชียวหรือวะ เอาแยกดีครับพ่อคุณแม่คุณ พอทูลกระหม่อมทั้งหลาย แยกนะครับ เห็นแล้วว่าคุณอยากลงด้านบนผมเลยลงด้านล่างให้
พี่เชื่อมให้ตัวเองแกไม่ได้ไปเลย
มาตีมาตี ก็มาดิครับ แล้วยังไงอ่ะ อุ๊ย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  นี่ดูเขารู้ มันก็เรื่องจริงนะครับผมรัฐบาลเขาไม่แจกหรอกไอ้ปืนซีซี่อ่ะ <laughs> ผมผมก็เลยมีแต่ไอ้ปืนที่ไม่มีซี่นี่ไง โถ่เอ้ยมีแค่ซี่ทำอะไรได้เนอะเนอะ
ไปขึ้นคอที่
เรียกง่ายๆว่ากูไม่มีดีกว่า โอ้ย ได้จับสามสองอันเลยเหรอวะ
มีแต่งานเลยที่ว่าจิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อกงานอะไรก็ไม่รู้
ดวงดีดี แต่เกาะหนึ่งมากมายเลย
อ่ะเราไปที่ว่าไปเชื่อมเชื่อมไม่เชื่อมให้ตัวเองเนี่ย
รัฐบาลนี้ไม่ค่อยดีอีกละ
หน้าด้วยอากร
แจกแต่เกาะหนึ่ง เพราะไอ้อ๋ออยู่ เอ็ม พี ไอ เอ็ม พี ห้า มันไม่มีจับไม่ ไม่ใส่จับ
ขาดเส้นหนึ่ง ขาดขาดเส้นหนึ่งแล้วก็อีกเส้นหนึ่ง อ่ะ พวกช่างเอกเขาเขาไม่ได้เชื่อมมาละ
ทิ้งแม่งเลย
เดี๋ยวไม่ผ่านเนี่ยนะ
อืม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  อืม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 วงอยู่ไหน อุ้ยไกลอยู่
เออ
แล้วเพื่อนเราไปไหนนะคนหนึ่งนะโอ้โห
บ้านกูมีงานยาวๆมีมีงานยาวๆบางอย่างเนี่ย
เจอคนแบบนี้สนุกน่าสนุกครับเล่น คิดว่าเขาแน่ วิ่งคนเดียวเก่งเหลือเกิน พอเทพประวุฒิพอสุดมนุษย์อะไรเงี้ย เจอสองหนึ่งสามหนึ่งเข้าไปกูให้มึงใช้อภิมหาโคตรคอม เครื่องละเป็นล้าน นอกจาก
เออ
คอมมึงยิงเองได้แบบสุดยอดครับผม ยิงทีลูกกระสุนแยกออกสองทางสามทางเนี่ย เออถ้างั้นกูเชื่อชนะ
พอ
ถ้าอย่างนี้ละหมดสิทธิ์
พอตรงเข้าที่นู้นแล้วมั้งระยอง
อืม ออกมาได้เร็วมั้ง ของจะไปฟาร์มนานโถฟาร์มนานไปก็เท่านั้นแหละ
บนรถ เออ
ฟาร์มไปให้เขาเก็บหรือไงเฮียฟาร์มไปก็ตาย
หยุดกันยาวเลยเรา พี่มงพี่มิตรก็ไม่มีงานเลยเลย
มึงไม่คิดจะเจออะไรที่มันดีๆฟาร์มหมวกหนึ่งเกาะหนึ่งมั้งเลยเนี่ย ฮะคุณแอนดรู แอนดรู อุ้ย อุ้ย อันนี้อยากเล่น
ครับผมครับ มัน ไองานแบบนั้นมันมันเป็นงานที่ไม่ใช่งานในนี้ไงมันเป็นงานแบบที่เขาจะได้โน่นได้นี่ให้เราไง มันไม่ใช่งานไม่ใช่งานแบบที่เราคาดหวัง
อันนี้อยากเล่น อันนี้อยากเล่น
โอ้ทีแรกก็ว่าว่างจะมีไประยองจะไปใต้กันนะ เออทีนี้ ไอ้ที่ยองจะพวกวันนี้ต้องแงกแล้วเนี่ย เอาเรื่องเรื่องนี้เดี๋ยวกัน เออเออเออ
นี่ครับ เราจะเป็นเหมือนตำรวจทหารจริงๆเห็นไหม ใส่เกราะเราต้องมาไว้ข้างนอก โชว์ให้รู้ว่าข้าเนี่ยมีเสื้อเกราะกันกระสุน ใครก็ทำอะไรข้าไม่ได้ ยิงเขาตรงซิปตายห่าง่ายเงือบ เป็นเศษปุ้ยอยู่ตามค้างข้างทาง อุ้ยลูกซอง ทำไรเพี้ยน เพี้ยนทำไร มองดูเพื่อนๆชอบขับรถกันนะดูเลย กระเป๋าก็ <sighs> เหนื่อย เจ้าใจจริงๆอุ๊ย อุ๊ยกระทะ คึงเกคิง อุ๊ยอุ๊ยไม่มีเฮียอะไรหรอกอุ๊ยไปงั้นแหละ อุ๊ยจับสามอีกแล้ว ดังนั้นเพี้ยนๆเราจะไปไหนกันอะ เหลือสามสิบเอ็ดคนเลยเยอะนะเนี่ย กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวนะกลัวนะครับ อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน ว้าแว อืม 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 เตรงเตรงตึงเตรงตึงเตรงเตรงตึงตึงตึงเตรง ตึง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 เตรง เราวิ่งไปไหนกันอะ เอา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 กับเขาหน่อย วิ่งไปแล้วก็วิ่งไปไปบน บนไปมันก็ไม่ได้ยิน เพราะเราไม่ได้เปิดไมค์ไงไอ้สัตว์รู้ไหมล่ะ รู้ยังว่าทำไมถึงไม่ได้ยิน มันไปอยู่นอกวงกันหมดเลย ผมเล่นอะไรแปลกๆแบบคนขี้ขาดขี้ขาดแล้วกัน ดักหน้าวงครับผม สายซุ่ม ไหนไหนไหน มีผู้ใดวิ่งมา บ้างบ่ รู้สึกว่ามีแต่เพื่อนเราที่วิ่งมา อีกนิดหนึ่ง เห็นแต่เพื่อนเราวิ่งกันให้ฝุ่นกลบเลย วิ่งหนีวัวหนีควายอะไรกันมาก็ไม่รู้ หรือวิ่งเหมือนวิ่งเหมือนวัวเหมือนควาย วิ่งกันมาเหมือนวัวเหมือนควายเลยดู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 โธ่ทั้งชีวิต หนีมอก ไอ้นอกหมี ข้างบนมี airdrop ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครครับ พอเราวิ่งเข้าไปใกล้คนเพียบ นี่มีอล็อกด้วย เน่าไปสิมึง ฮัลโหลเพื่อนช่วยหน่อย อืม นี่รัฐบาลก็ดี เห็นไหมผมบอกแล้วรัฐบาลดี รัฐบาลของฟรีไฟนะครับผม รัฐบาลอย่างอื่นไม่รู้ สัตว์เอ้ย เออ เออ ดี ขอ เอ เอ็ม จี สักแม็กไง ฮัลโหลเพี้ยน เพื่อนมี เอส เอฟ จี สักแม็กไหมเพี้ยน นี่มันไม่รู้ เฮ้ยไอสัตว์ข้างหน้าผมมีคน ข้างล่างข้างล่าง มึงเข้าวงไม่ได้หรอกไอสัตว์มา มาดิ <coughs> วิ่งเก็บตัวบนก่อนครับผม มามามาที่มาที่สัตว์ เฮ้ย ไอตัวนั้นดูน็อกหมอกไม่ตายอ่ะ โหอะไรวะ ก็พอได้อยู่นะฝีมือเราอะ <laughs> เลยต้องมานั่งเป็นผู้ชม สุดยอดไหม ไม่ได้ ไอสัตว์เจอลอย ไอตีลอยนี่แม่งได้ที่หนึ่งไอสัตว์อ๋อตีเดียวกันนะว่า โอเค รัฐบาลพาที่หนึ่งครับผมไอที่สอง ก็ยังดีก็ยังดี โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม